มีคำถามเข้ามาค่ะ ถ้าอยากพัฒนาธุรกิจให้เติบโตไปสู่การระดมทุน จะต้องวางระบบอะไรบ้าง ในเรื่องของการทำธุรกิจนั้นประกอบไปด้วยระบบทุกอย่าง การศึกษาความเป็นไปได้ทั้งเรื่องของ business model การเงิน Marketing Production Operation และเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณอยากจะเติบโตไปสู่การระดมทุน ระบบต่างๆ ที่อาจารย์พูดถึงจะต้องพร้อมและมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร หรือคนที่ทำงานในองค์กร การกำหนดกลยุทธ์หรือ strategy ที่เหมาะสมกับธุรกิจและสถานการณ์ในแต่ละช่วงเวลา เท่านี้คุณก็สามารถพัฒนาธุรกิจไปสู่การระดมทุนได้แล้ว ที่นี่เราสอนให้คุณรู้จักโต ไม่ใช่แค่ทำธุรกิจไปวันๆ หากมีปัญหาในการทำธุรกิจ หรือมีคำถามที่ไม่มีใครตอบคุณได้ชัดเจน ทักแชทหรือคอมเมนต์มานะคะ อาจารย์ตอบให้ทุกคำถามค่ะ